เออ หันไปอีหนู ตึงตึงตึงตื้อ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 ตึง โอ้โหท่า เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ PT Show Channel นะครับผมอยู่ที่เกม ที่มาจากซีรีส์เรื่องดังของ Netflix นะครับอย่างเรื่อง สวิค Game นะครับผม นี่ครับแต่พอมาเป็นเกมนะครับมันได้ชื่อว่า Octopus Game นะฮะ ปลาหมึกเกมนั่นแหละนะครับ แต่ในเรื่องในซีรีส์มันก็ชื่อเกมปลาหมึกเหมือนกันไม่ใช่ใช่ไหมนะฮะก็ไม่เป็นไรแล้วกันนะครับเรื่องนั้นไม่ต้องไปสนใจมันนะฮะ อ่ะนะครับมาเข้าสู่ ตัวเกมกันเลยดีกว่านะครับเริ่มต้นจากการเลือกตัวละครมีตัวละครให้ตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวละครฟรีโดยไม่ต้องดูโฆษณานะครับก็คือหมายเลข001ไม่สปอยแล้วกันนะครับ001นี่เท่สุดอยู่แล้วนะครับไม่ต้องเอาอะไรมาก ถึงแม้อยากได้หมายเลข456ก็เถอะเพราะมันเป็นพระเอก แต่ไม่เป็นไรนะครับเราจะไม่ดูโฆษณาเราจะ เล่น คุณลุง001เลยแล้วกันนะฮะเอาเลยครับเดินเข้าห้องแล้วครับ A E I O U นะครับด่านแรก พร้อมไปครับผม ตึงตึงตื้อตื้อตึงตึงตึงฮึบเอื้อ อ้าว <laughs> ขออีกทีครับถ้าไปตายเร็วจังวะ ก็มันยิ่งเลยนะ ทำไมครับ ตึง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 ฮึบ โอ้โหเอื้อเอา อะดิ เผลอขยับแค่นิดเดียวเองโถ่เอ้ย มาขออีกทีครับตึงตึงตึงตื้อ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 ตึงหยุด บังหลังเพื่อน ตามสเต็ปที่พระเอกใช้ตึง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  เออ หันไปอีหนูตึงตึงตึงตื้อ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 ตึง โอ้โหท่า ตึงตึงตึงตื้อตื้อตึงโอเค มาที่ด้านถัดมานะครับ น่าจะเป็นถ้าตามในเกมก็น่าจะเป็นแกะน้ำตาลใช่ไหม เฮ้ยไม่ใช่ว่ะสวาย30 วิ เลือกอาวุธได้2อย่างเหรอ เอาอะไรดีครับมีมีดกับไอ้แนวทาสีเอามีดแล้วกัน อ๋อด่านรอบฆ่าไง ใช่มันจะมีรอบฆ่ากันในทำไมได้หมายเลข406ว่าเป็นพระเอกเลยเหรอ เยี่ยมครับ ไป ด่านเกิดจลาจลในห้องไงเอาเลย เอาชีวิตรอดให้ได้ใช่ไหมฮะอันนี้ โอเค ที่ คนในห้องก็จะฆ่ากันเองผมจำได้ ในซีรีส์ บอกแค่นี้ไม่ถือว่า spoil เนาะเพราะว่า ไม่ได้ spoil ว่าใครตาย เอื้อ กูนี่แหละตาย เอาใหม่ต้องชิงเงินรางวัลให้ได้สิครับ มา โอ้มีมีดแบบใหม่เป็นมีดสั้นโอเค ผมพร้อมละ เริ่มได้ฆ่ากันเลย เฮ้ยหลบ หลบเอ้ยจะโอ้โหโดนคู่ ยากจังว่า อย่างว่าผู้รอดชีวิตคนอื่นก็ เต็มที่นะฮะ อ่ะเอามีดเดิมโอเคมา ฆ่ากันเลย ฆ่าไปแล้วหนึ่งตัว เย้ย เกือบ โอ้โห แต่ถ้าเราอยู่รอด โอ้โหแค่20 วินี่ลำบากขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้โหเปลี่ยนมีดว่ะ ผมว่าต้องเปลี่ยนของแล้วไม่น่าจะเกี่ยวกับ ไอ้นี่ น่าจะเกี่ยวกับ ถ้าของชิ้นใหญ่มันก็น่าจะแบบว่า ลองดูนี่ไง พยายามเข้าข้างหลัง เข้าข้างหลัง อ่าฮะ พยายามหลบข้างหลังครับ เย้ย เย้ย หลบ ไม่โดน เออ เออ อู้8 วิเองนี่จัดมันก่อน อย่าเข้ามันจะปามีดใส่เราเมื่อกี้ โอ้ย เอาแกะก่อนเลยแล้วกัน ไม่ตายด้วย เอาดิอุ้ยหลบ อันนี้ ไม่โดน20 วิครับพี่20 วิ มีดไม่โดน โดนหน่อย เอื้อโอเค โดนหน่อยโดนหน่อย โดนหน่อย วิ่งหลบแล้วกัน อย่ามายุ่งกับฉัน วิ่ <laughs> งหนี5 วิ 4 3 2 1หนีไปหนีไปหนีไปรอด โอเคอยู่รอดได้ เอาจริงๆแค่หนีก็ชนะได้นะ ไม่จำเป็นต้องสู้เสมอไปนะครับทุกคน แต่พอดีเราห้าวนิดหนึ่งเราก็เลยสู้ด่านนี้ไม่มีในซีรีส์นะฮะ น่าจะเป็นเกมเสริมเข้ามาแต่ไม่เป็นไรเราเข้าใจวิธีการเล่น ไปเลยครับผม โอเคหลบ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 อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยโอ้โห จับเวลาด้วยเหรอ อันตรายจริง ไปครับรีบวิ่ง เอาละ มีเรื่อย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 โอเคผ่านได้ผ่านได้ ชิวอยู่ชิวอยู่ เหลือ20 กว่าวิเองเหรอ ทำไมเส้นชัยมันอยู่ไกลจังวะ ไกลมาก ไปทันไปเนี่ย14 13 12อุ้ยจ้าย อุ้ยเกือบโอ้โห โอ้โห5 4 3 2 1โอเค เข้าเส้นชัย มาครับเกมถัดไป เป็นเกมแบบไหนกัน เฮ้ยยังดีที่ไม่ใช่เกมแกะน้ำตาลนะฮะเกมกระจกเหรอ โอ้โห อันนี้จำกระโดดโอเค จะรู้ได้ไงว่ากระจกไหนว่ากระจกไหน เล่นเป็นคนแรกเลยเหรอ Are you ready ด้วยนะโอเค ready พร้อมเริ่ม ไป บานแรก ใครส่งข้อความมาวะเดี๋ยวอย่าเพิ่ง โอเคบานแรกแตกไปแล้ว เอ้ยเอ้ยยา มา รอใครก็ได้โดดไปก่อนนี้ <laughs> มันมีใครกล้าเฮ้ยไม่แตก ไม่แตก เฮ้ยเอาโดนผลัก ถ้าพูดถึงในซีรีส์นะผมว่าด่านนี้ยากมากๆเพราะมันเป็นด่านวัดดวงไง คือด่านอื่นนะอย่างเช่นที่พระเอกเล่นในซีรีส์อะ แกะน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยมันยังแบบอาศัยพละกำลังไงอาศัยไหวพริบใช่ไหมฮะ แต่ว่าอันเนี้ย ขอเปลี่ยนด่านเลยแล้วกันนะฮะ ไม่น่าจะเล่นได้อะเกมวัดดวงนี่แบบ ยากนะ ทั้งวัดดวงทั้งแบบโดนผู้เล่นคนอื่นผลักอีกนะครับอันตรายมาก กับด่านนี้แล้วกัน นี่เป็นไคลแม็ก ออคโทพุสนี่ครับ มา ตายซะ ต้องคิวกันให้เหลือรอดเป็นคนสุดท้ายเหรออันนี้ยากอยู่นะ ไม่ปกติด่านนั้นไม่ให้เหลือรอดอันนี้ต้องเหลือรอดเป็นคนสุดท้าย โอ้โหลุมเหรออย่า ต้องฆ่ากันจนกว่าจะตายไปหมด ฮึบ โอเคเฮ้ย ฮึบ อุ้ย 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 โอ้โหยาก ยากอยู่ ยากเอาการ ไม่ตายด้วย ต้องคิวให้หมดฮะ โอ้โห เอาดิ อย่าหยุดนิ่งครับพยายามลอบเข้าข้างหลังไม่โดนเฉยเลย ไม่โดน ไม่โดนเหรอไม่โดนจริงด้วย ไม่โดนกันเลย <laughs> หลบเก่งอะเราอะ ไม่โดนเลยเออโดนเถอะ คิวให้หมดครับ ปลาหมึกต้องเหลือรอดเป็นคนสุดท้าย ไม่โดน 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 ไม่โดนหรอก เออเฮ้ย หลบเก่ง หลบเก่งอ้าวตาย ตายเพราะอะไรไม่รู้อยู่ดีๆก็ตายเอง เหลือใครอีก ผมว่าคนเริ่มน้อยแล้วมองไม่เห็นใครละ รอบนี้มีโอกาสชนะครับ นี่ไง ทำไมไม่ออกมาจะเล่นกันเป็นกลุ่มเหรอบัดดี้กันเหรอ นี่ นี่ อย่าทำผมพี่ เอ้ยโอ้โหแล้วแบบนี้ตัดสินยังไง แพ้ว่ะ มาค้อนเลยแล้วกันมา ค้อนทำไมโยนไม่โดนหรอวะ โหคนเยอะคนเยอะ กำลังฆ่ากันมันเลยฮะ เอาก่อน ไม่ตาย เอาก่อน โอเค ไปต่อ เอาคนนี้ เอ้า โดนลูกหลง เงินเท่าไหร่นะ456 ล้านใช่ไหม กูไม่เอาละ <laughs> ไม่เอาละ ไม่ผ่านสักที เนี่ย โอเคนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ฝากเว็บไซต์ PT Show Channel ด้วยแล้วกันนะครับผม ก็เปิดให้บริการแล้วนะครับ ไปเยี่ยมชมรับชมอ่านข่าวสารต่างๆได้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวครับ บ๊ายบายครับ